ผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นางสาวอาภาภัทรประหยัด ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนนวมินทราชูทิศอีสาน สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง รายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ปัจจุบันการสอนในรูปแบบ Active Learning กำลังเป็นที่นิยม โดยกระบวนการเรียนรู้ที่ใช้รูปแบบการสอนที่หลากหลาย กระตุ้นให้นักเรียนได้คิด ลงมือทำ มีส่วนร่วมกับกิจกรรมต่างๆ เชื่อมโยงความรู้ ทักษะ และเจตคติ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดการเรียนรู้ และสามารถสร้างองค์ความรู้ให้เกิดขึ้นได้ด้วยตัวเอง ปัจจุบัน นักเรียนหลายคนมีความเขินอาย ไม่กล้าพูดสื่อสารและใช้ภาษาอังกฤษ เพื่อพัฒนาทักษะการพูดของนักเรียนนั้น ครูผู้สอนจึงได้มีการนำกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ประกอบกับการใช้เทคนิคการสอนภาษาเพื่อการสื่อสาร Communicative Language Teaching เพื่อสร้างสถานการณ์ให้ผู้เรียนได้แสดงออกถึงการใช้ภาษาอังกฤษ ไม่ได้เน้นเพียงแค่การจำศัพท์ หรือไวยากรณ์เท่านั้น แต่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ใช้ทักษะการสื่อสาร และรู้จักการทำงานร่วมกันเป็นทีมในชั้นเรียน มีการนำสื่อออนไลน์ เกมการสอนต่างๆ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการจำลองสถานการณ์ บทบาทสมมุติ เพื่อให้ผู้เรียนได้แสดงออกในการสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างเต็มที่ ไม่เขินอาย และสามารถพูดสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนที่ผ่านมา หนึ่ง เด็กชายภัทรพัฒน์แข็งแรง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ในการแข่งขันอัจฉริยภาพ วิชาภาษาอังกฤษ กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ นวมินทราชูทิศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง นางสาวประภากรแสนโสม ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด สพมมุกดาหาร สาม นางสาวพรชิตาพลเรืองนาม นางสาวรุ่งระดาคำโยธา นางสาววิลาสินีชัยยายง นางสาวสุธิดายาหง และนายศิราวุฒิคนยืน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันละครสั้นภาษาอังกฤษ สกิท ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด สพมมุกดาหาร สี่ เด็กชายสุรจิตสมเมือง และเด็กชายศิรภพแก้วศรีนวม ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขัน Crossword ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด สพมมุกดาหาร ห้า เด็กชายศิรภพแก้วศรีนวม และเด็กชายสุรจิตสมเมือง ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันต่อศัพท์ภาษาอังกฤษ Crossword ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น การแข่งขันกีฬาทางวิชาการ ธาตุพนม World Class Standard School Crossword and เอ แมค สองพันยี่สิบสี่ ชิงถ้วยเกียรติยศ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลที่ได้รับในปีการศึกษาที่ผ่านมา ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมการแข่งขันละครสั้นภาษาอังกฤษสกิท ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และกิจกรรมการแข่งขัน Crossword ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบพระคุณค่ะ